ส่วนภาพของราคาทองคำค่ะหลังจากที่ปรับตัวลดลงไปต่อเนื่องสัญญาณของการ rebound ก็ค่อยๆทำให้ทองนั้นกระเตื้องขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังยืน หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ไม่ได้สักทีนะคะ spot ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะราคาทองบ้านเราเช้านี้บวกขึ้นมาร้อยบาทต่อบาททองคำนะคะตอนนี้ทองคำแท่งยืนที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วนะคะ รับซื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะภาพของทองคำนั้นต้องเรียกได้ว่าผันผวนเหมือนกับราคาน้ำมันแล้วก็ตลาดหุ้นเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นสัญญาณของราคาทองคำที่พยายามจะยืนอยู่เหนือระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ให้ได้สัปดาห์นี้โอกาสจะมีมากขนาดไหนนะคะ
ครับ
พูดคุยทิศทางราคาทองคำกันค่ะกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures นะคะอยู่ในสายกับคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐธี
สวัสดีค่ะคุณโมไนยคุณธนวัน
ค่ะคุณณัฐฑีคะดูภาพของ สัญญาณราคาทองคำนะคะในช่วงที่ผ่านมาความผันผวนสูงเหลือเกินนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยก็พยายามที่จะไปแตะแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อย โอกาสยืน หนึ่งพันสามร้อย ได้มีสูงขนาดไหนคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะก็เราให้เป้าหมายแรกที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญก่อนนะคะที่ราคาทองคำน่าจะขึ้นไปทดสอบนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าหลังจากประธานเฟดนะออกมาแถลงต่อมีการรายงานภาวะเศรษฐกิจวันพุธที่ผ่านมานะแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีการพูดถึงว่าตัวมาตรการผ่อนคลายทางการเงินนะคะก็ยังถือว่ายังมีความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะตรงนั้นก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำก็มีการปรับตัวแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาแรงนะคะทำให้ราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วถือว่ามีการปิดเพิ่มขึ้น
อืม
หกสิบเอ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าค่อนข้างภาพรวมดูดีสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็ต้องถือว่าราคาทองคำก็พยายามที่จะยกจุดต่ำสุดสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะจากจุดต่ำสุดในที่ทำไว้ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญของปีนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าถ้ากราฟในรายสัปดาห์แล้วจุดต่ำสุดก็ค่อยๆยกมาตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญในสัปดาห์ที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมองว่าราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นต่อนะคะแต่ว่าให้ดูแนวต้าน ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะสำหรับแนวต้านของวันนะคะที่ระดับเงินบาทก็อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็ถ้าเป็นราคาทองคำในประเทศจะตกบริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนกรอบการเคลื่อนไหวของสัปดาห์แนวต้านด้านบนนะคะถ้าเกิดว่าสามารถเบรกผ่านระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะเรามองแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะคะที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะคะส่วนแนวรับด้านล่างจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญส่วนถ้าเป็นเงินบาทจะตกบริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทส่วนกรอบการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะก็ยังมองว่าสำหรับนักลงทุนถ้าเป็นระยะสั้นนะคะก็ในรายวันก็สามารถที่จะอาจจะมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้ต่อเพราะฉะนั้นก็แนะนำอาจจะเข้ามาสะสมบริเวณราคาทองคำถ้าย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะเพราะว่ากรอบการเคลื่อนไหวของสัปดาห์นี้โอกาสที่จะ rebound ก็ยังมีนะแต่ว่าก็ต้องติดตามมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศออกมาค่อนข้างมากสำหรับสัปดาห์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตนะคะดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ประธานเฟดนะคะจะมีการออกมาแถลงต่อสภาสูงสภาล่างนะคะในวันพุธและวันพฤหัสนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้ค่ะ
ค่ะ
ครับเอ๊ะตัวเลขของจีนโดยเฉพาะ จี ดี พี ไตรมาสที่สองจะมีผลบ้างไหมครับคุณณัฐธีครับ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากนักนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วทางจีนนะถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีนะคะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับบวกขึ้นได้จากการคาดการณ์ว่าอาจจะมีดีมานด์ความต้องการทองคำเพิ่มเข้ามาจากทางจีนได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วดูภาพของทองคำที่มีโอกาสจะปรับฐานปรับตัวลดลงไปต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนี่ยังคงมีไหมคะในรอบเดือนนี้
ค่ะสำหรับการที่ราคาทองคำจะปรับลงอีกนะคะก็ยังถือว่าโอกาสที่จะมีก็ยังมีนะเพราะว่าภาพใหญ่ๆในระยะกลางระยะยาวเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองคำยังถือว่าเป็น channel ขาลงอยู่นะคะเพียงแต่ว่าในกรอบระยะสั้นนะคะยังถือว่าอยู่ในรอบการ rebound นะคะก็ต้องดูว่าจะสามารถ rebound ไปได้แค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าสามารถทะลุผ่าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้นะคะโอกาสที่จะถือว่ามีการปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็กลับมาเป็นขาขึ้นก็อาจจะมีนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นแค่มองว่าเป็นการ rebound ในระยะสั้นเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าราคาทองคำยังไม่ได้ทำจุด high ใหม่นะคะก็ก็ยังถือว่ายังไม่ได้จบภาพลบค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ล่าสุดมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของจีนออกมาแล้วนะคะในไตรมาสที่สองก็เป็นไปตามคาดนะคะ
ครับ
อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
พอดูแล้วน่าจะเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายนะครับเพราะว่าไม่ได้แย่กว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้